ได้เลยนี่คือสคริปต์ที่คุณขอมาครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออโต้เกียร์ช่องรีวิวรถยนต์ที่ดีที่สุดสำหรับคนรักรถทุกคน ที่นี่เราจะนำเสนอข้อมูลรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด รีวิวตรงไปตรงมาทั้งสเปคฟีเจอร์เด่นและประสบการณ์การใช้งานจริงอย่าลืมกดติดตามออโต้เกียร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่ออัปเดตเรื่องราวใหม่ๆจากโลกยานยนต์ก่อนใคร วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับ Toyota Corolla รถยนต์ซีดานยอดนิยมตลอดกาลที่กลับมาพร้อมความสมบูรณ์แบบยิ่งกว่าเดิม Toyota Corolla รุ่นล่าสุดยังคงสืบทอดจุดเด่นในด้านความทนทาน ความประหยัดและความคุ้มค่าได้อย่างดีเยี่ยม ในขณะเดียวกันก็มีการปรับดีไซน์ภายนอกให้ดูสปอร์ต ทันสมัยและโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นเส้นสายตัวถังมีความเฉียบคมไฟหน้าและไฟท้ายแบบ LED ดีไซน์ใหม่ทำให้ตัวรถดูน่าสนใจและโดดเด่นกว่าเดิมบนท้องถนน ตัวรถมีขนาดที่ลงตัวสำหรับการขับขี่ในเมืองและการเดินทางไกล ระยะฐานล้อที่ยาวขึ้นช่วยให้การทรงตัวดีขึ้น และเพิ่มพื้นที่ในห้องโดยสารให้กว้างขวางขึ้นอีกด้วย ห้องโดยสารได้รับการออกแบบให้เน้นความหรูหราและความสะดวกสบาย ใช้วัสดุคุณภาพสูงพวงมาลัยหุ้มหนังพร้อมหน้าจอสัมผัสกลางขนาดใหญ่ รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto รวมทั้งระบบสั่งการด้วยเสียงเพื่อเพิ่มความสะดวกในการใช้งานขณะขับรถ สำหรับขุมพลัง Toyota Corolla ใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.8 ลิตร และยังมีรุ่นไฮบริดที่ให้กำลังที่ดีในขณะที่ประหยัดน้ำมันสูงสุด ระบบเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ได้รับการพัฒนาใหม่ทำให้การเปลี่ยนเกียร์มีความนุ่มนวลและประหยัดเชื้อเพลิงมากยิ่งขึ้น การตอบสนองของคันเร่งทำได้ดีทั้งในช่วงออกตัวและเร่งแซงบนถนนใหญ่ ระบบช่วงล่างของ Corolla ได้รับการจูนมาเพื่อสมดุลระหว่างความนุ่มนวลและการเกาะถนนให้ดีที่สุด ไม่ว่าคุณจะขับบนถนนเรียบในเมืองหรือทางโค้งในชนบท ช่วงล่างของรถให้ความมั่นคงและความมั่นใจสูง นอกจากนี้เสียงรบกวนจากภายนอกยังถูกลดทอนอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้การเดินทางในห้องโดยสารเงียบและผ่อนคลาย โตโยต้าให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของผู้ขับขี่และผู้โดยสารอย่างมาก รุ่นใหม่นี้ติดตั้งระบบ Toyota Safety Sense Generation ล่าสุดที่รวมฟีเจอร์สำคัญอย่างระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน และระบบช่วยควบคุมพวงมาลัยนอกจากนี้ยังมีกล้องมองรอบคันและระบบเตือนมุมอับสายตาเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกสถานการณ์ ที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังของ Corolla กว้างขวางกว่ารุ่นก่อนให้ความสะดวกสบายแม้เดินทางระยะไกล พื้นที่วางขาและพื้นที่ศีรษะเพียงพอสำหรับผู้โดยสารผู้ใหญ่ 3 คน นอกจากนี้ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังก็มีขนาดใหญ่สามารถบรรจุสัมภาระสำหรับการเดินทางหรือการใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างสบาย อีกหนึ่งไฮไลท์คือระบบ Infotainment ใหม่ของ Corolla ที่ให้ประสบการณ์การใช้งานที่ราบรื่นและทันสมัย หน้าจอสัมผัสมีความคมชัดสูงเมนูต่างๆใช้งานง่าย และมีการอัปเดตระบบผ่านทางออนไลน์แบบไร้สาย ช่วยให้คุณได้รับฟีเจอร์ใหม่ๆตลอดเวลาโดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการ ด้านการขับขี่ Toyota Corolla ให้ความรู้สึกแน่นหนาและมั่นคง การตอบสนองของพวงมาลัยมีความแม่นยำสูง เข้าโค้งได้อย่างมั่นใจเบรกมีความมั่นคงและตอบสนองได้ดี ช่วยเสริมความปลอดภัยในการขับขี่ทุกสภาพถนน และด้วยเทคโนโลยีช่วยขับขี่อัจฉริยะทำให้การเดินทางในชีวิตประจำวันหรือการเดินทางไกลสะดวกสบายและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ในแง่ขององค์การประหยัดพลังงาน Toyota Corolla เป็นหนึ่งในรถที่มีอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงดีที่สุดในกลุ่มเดียวกัน โดยเฉพาะรุ่นไฮบริดที่สามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้อย่างยอดเยี่ยมเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลดค่าใช้จ่ายในการใช้งานระยะยาว นอกจากนี้การบำรุงรักษาก็ง่ายและไม่ยุ่งยากตามมาตรฐานของโตโยต้า เมื่อพิจารณาจากดีไซน์ทันสมัยเทคโนโลยีครบครันสมรรถนะการขับขี่ที่ดีเยี่ยมความปลอดภัยสูงและความประหยัดที่ยอดเยี่ยม Toyota Corolla จึงเป็นรถที่เหมาะกับทั้งวัยรุ่น คนทำงานครอบครัวเล็กหรือแม้แต่ผู้สูงอายุที่ต้องการรถยนต์ที่ไว้ใจได้ในทุกสถานการณ์ สรุปแล้ว Toyota Corolla ปี 2025 เป็นตัวเลือกที่ครบเครื่องทั้งในเรื่องคุณภาพความทนทานความคุ้มค่าและความทันสมัยไม่ว่าคุณจะใช้งานในเมืองหรือออกเดินทางไกล Corolla ก็พร้อมตอบโจทย์ทุกความต้องการอย่างแท้จริง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรีวิว Toyota Corolla กับเราในวันนี้อย่าลืมกดติดตามช่องรีวิวและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆจากพวกเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อยากได้เวอร์ชั่นสั้นลงหรือเน้นแนวตื่นเต้นเร้าใจสำหรับโฆษณาด้วยไหมครับ อยากให้ทำอีกแบบไหม